ละครสั้นขายขำแบบคนแสดงจริง ตอนให้ท่าเท่านั้น
แม่คะ ขอเงินหน่อยสิ เสื้อผ้าที่หนูมีอยู่อ่ะ หนูก็ใส่แทบจะหมดตู้แล้ว แฟนหนูก็เห็นแทบทุกตัวแล้วนะคะ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเลย ลูกน่ะ หาแฟนใหม่ แล้วใส่ชุดเดิมไปก่อนได้ไหมลูก ว้า น่าเสียดายจังเลยค่ะ เพราะว่าแฟนคนเนี้ยเป็นถึงลูกเจ้าของร้านทองเชียวนะคะแม่ ฮะ ลูกเจ้าของร้านทองเชียวเหรอ ถ้าแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปเลือกเสื้อผ้าใหม่กันลูก อุ๊ย แค่เสื้อผ้าไม่พอหรอกนะคะแม่ หนูคิดว่าเราควรให้ของขวัญเขาด้วย แม่คิดว่าหนูจะให้ของขวัญอะไรเขาดีคะ ฟังแม่นะจำไว้ งานเนี้ยต้องให้ท่าเท่านั้นลูก ให้ท่า
ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศแบบฮาๆนะคะ วันนี้ครึ้มใจอยู่ๆก็อยากลองทำแบบนี้ขึ้นมา และเรื่องนี้มีพี่แตงกวาแสดงคนเดียวทั้งเรื่องเลย ถ้าชอบก็อย่าลืม support ให้กัน ด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ